สดีค่ะร้านพูลุนยางแตกนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะออฟกะละมังเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะนี่นะคะ ชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูนะคะ กว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ มาชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ออฟลึกๆ ออฟกะละมังแบบนี้เลยนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยค่ะ เปิดปกติจะเปิดอยู่หมื่นกว่านะคะ ชุดนี้นะคะ ได้มาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลังเป็น สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ดอกยางค่ะ นี่นะคะ ล้อยังเงาเงาอยู่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูรุนยางแตกนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากมา turn นะคะ มา turn ได้นะคะ ราคาก็จะลดลงอีกราคาจะลดไปอีกจาก เก้าพันห้าร้อย จะถูกลงอีกนะคะ ใครเอาล้อมา turn นะคะ ส่วนต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ สนใจนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้มาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ก็เปิดให้ลูกค้าหลักพันเลยนะคะ น่าจับต้องมากนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูรุนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ